ชื่อของหม่อมลูกปลาหรือโชติกาขวัญฐิติเจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าตกสวรรค์กลับมาเป็นที่สนอกสนใจของชาวเน็ตอีกครั้งเมื่อล่าสุดเธอได้มีโอกาสมาร่วมถ่ายแฟชั่นธีมชุดเจ้าหญิงให้กับผลิตภัณฑ์ชื่อดังพร้อมอัปเดตชีวิตให้ฟังว่าปัจจุบันเป็นอยู่อย่างไรบ้างคุณลูกปลาบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถ่ายแฟชั่นธีมชุดเจ้าหญิงอีกครั้งในรอบ 20 กว่าปี เหมือนเป็นการระลึกถึงอดีตสมัยที่อยู่ในวัง เจ้าตัวยังบอกด้วยว่าตอนอยู่ในวังก็ใส่ชุดธรรมดา แต่ถ้าต้องออกงานใหญ่ๆก็จะใส่ชุดแบบนี้ ปัจจุบันคุณลูกปลาไปใช้ชีวิตอยู่ที่จ.สระบุรีทำซักรีดดูแลคนแก่เป็นแม่บ้านถามว่าเราลำบากไหม ความลำบากของทุกคนมันต่างกัน แต่เราก็ต้องสู้อยากรับงานเหมือนเดิมแต่อาจจะติดต่อยากเพราะอยู่ไกล ถ้าติดต่อมาก็ต้องนัดกันล่วงหน้าสักหน่อยหากย้อนกลับไปชีวิตของหม่อมลูกปลาถือว่าอยู่ในความสนใจของปร.สระประชาชนมาโดยตลอดหลังจากที่ได้รับการเสกสมรสเป็นชายาของหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคนหรือท่านกบแห่งวังอัศวินเป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนและเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศกราฟชีวิตของหม่อมลูกปลาไต่ระดับขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตก่อนจะทิ้งดิ่งลงมาจนถึงปัจจุบัน